นั่นไงเมียกู ชื่อนุ้ยนะ ที่รัก วันนี้พี่พาเพื่อนพี่มากินข้าวที่บ้านนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่หลง หนูเตรียมกับข้าวเสร็จพอดีเลยอะถ้างั้นเดี๋ยวพี่นั่งเล่นกับเพื่อนไปก่อนนะ เดี๋ยวหนูไปเอากับข้าวมาเพิ่ม
จ้ะ ไปตาไปนั่งก่อน
โอ๊ย
เฮ้ย ไอ้ตาล นี่มึงซื้อรถใหม่อีกแล้วเหรอวะ
เออ แล้วนี่ มึงจะตื่นเต้นไปทำไมวะ กว่ากูจะได้รถคันนี้นะ กูขอพ่อกูอยู่ตั้งนาน ซื้อสดด้วยนะเว้ย ราคาก็ไม่เท่าไหร่5 ล้านกว่าเอง
ฮะ5 ล้าน
เออ เฮ้ย ไอ้หลง ปกติบ้านมึงนี่ ให้คนใช้มากินข้าวกับเจ้านายด้วยเหรอวะ
เออ
พอดีลืมแนะนำไปนะคะ นี่ไม่ใช่คนใช้หรอกนะคะ นี่เป็นแม่ผัวฉันเอง หรือพูดง่ายๆก็คือแม่พี่หลงเขานะคะ
เออ แม่กูเอง พอดีว่าแม่กูเพิ่งมาจากบ้านนอก แกอยู่ที่นั่นแกไม่มีอะไรทำอ่ะ กูก็เลยให้แกมาช่วยเลี้ยงลูก
ไอ้หลง มึงเป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยนะเว้ย ทำไมมึงถึงปล่อยให้แม่มึงสกปรกโสโครกแบบนี้วะ สกปรกโสโครกแบบนี้วะ มึงดูนี่ ดูแม่กูเป็นตัวอย่างนะ เวลาออกไปข้างนอกกับกูเนี่ยเขาคิดว่าเป็นพี่น้องกันเลยนะเว้ย
อ๋อ นี่คุณจะบอกว่า คุณหน้าแก่เท่าแม่คุณเลยเหรอคะ
เปล่าครับ คือแม่ผมหน้าเด็ก ก็เพราะว่า แม่ผมดูแลตัวเองดี ไม่เหมือนกับแม่ผัวคุณเนี่ย หืม ทำไมเหม็นเปรี้ยวขนาดนี้วะ ไอ้หลง แบบนี้กูกินข้าวไม่ลงว่ะ
เอ้ย ไอ้ตัน ใจเย็นก่อนดิ แม่ครับ เดี๋ยวแม่ตักข้าวแล้วก็กับข้าวเนี่ยไปกินหลังบ้านได้ไหมครับ พอดีว่าเพื่อนผมคอมเมนต์นะครับ
แม่คะ แม่ไม่ต้องไปไหนทางนั้นแหละค่ะ แม่นั่งกินข้าวที่นี่แหละ พี่หลงนี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ที่นี่มันบ้านของเราและที่นี่ก็เป็นบ้านของแม่ด้วย แม่จะนั่งกินข้าวบนโต๊ะในบ้านตัวเองไม่ได้เลยยังไง อีกอย่างเนี่ยฉันก็ไม่เห็นจะได้กินอะไรเลย ถ้าไม่พอใจ ก็ไม่ต้องกิน
เฮ้ยไอ้ตัน ใจเย็นก่อนนะเว้ย กินข้าวกันก่อน นะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ทำไมกับข้าวบ้านมึงดูจืดจังเลยวะ นี่ไอ้หลง มึงรู้ปะ ว่าบ้านกูนะแต่ละมื้อมีแต่พวกซีฟู้ด อาหารแพงๆทั้งนั้นเลย แล้วดูกับข้าวบ้านมึงนี่ กูนึกว่าของแจกโรงทานอ่ะ นี่ไอ้หลง ทีหลังถ้ามึงจะชวนกูมากินกับข้าวแบบนี้นะมึงไม่ต้องชวน รู้ถึงไหนไอถึงนั่น
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ ที่ฉันทำกับข้าวจืดๆพวกเนี้ย เพราะฉันทำตามหลักโภชนาการที่แม่กินได้ ถ้าคุณอยากกินพวกอาหารซีฟู้ดหรือว่าพวกอาหารแพงๆเนี่ย ก็เชิญคุณไปกินที่อื่น แล้วก็อย่าเอาสันดานเสียๆของคุณมาใช้ที่นี่ เพราะที่นี่ไม่ใช่บ้านของคุณ แล้วเป็นแขกเนี่ย ช่วยให้เกียรติเจ้าของบ้านด้วยนะคะ
นุ้ย พอเถอะ ตาลเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
อ๋อ นี่แปลว่าสันดานเสียมาตั้งแต่เกิดเลยเหรอ พี่หลง ที่หลังถ้าพี่จะคบเพื่อนเนี่ยหัดดูให้มันดีๆหน่อยนะ นี่อะไรกันอายุจะ30ละยังแบมือขอเงินพ่อแม่อยู่เลย ไม่มียางอายเอาซะเลย และที่นี่เนี่ยก็ไม่ใช่ร้านอาหาร5 ดาวนะ ถ้าทำไม่ถูกใจ ก็ออกไปซะ ไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์
ผมฟังคุณมาทั้งหมดเนี่ย คุณอิจฉาผมใช่ไหม ที่ผมมีพ่อแม่รวย และแม่ผมเนี่ย ดูดีกว่าแม่ผัวคุณเป็นพันเท่านะ ถ้าผมมีแม่จนจนขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้นะ ผมกั้นใจตายตั้งแต่เด็กไปละ ไม่เกิดมาหรอก
อ๋อ นี่คุณหมายความว่า ทุกวันนี้ที่คุณยังเป็นลูกแม่คุณอยู่เนี่ย เพราะความรวยแล้วก็ความสวยของแม่คุณงั้นเหรอคะ ถึงแม่สามีของฉันเขาจะไม่รวย แต่พวกเราสองคนเนี่ยก็พร้อมที่จะดูแลท่าน ถ้าคุณรังเกียจความจนของพวกเรา พวกเราก็รังเกียจสันดานของคุณเหมือนกันนั่นแหละ
นี่มึง
พี่หลง พี่เลิกคบเพื่อนที่เกาะพ่อแม่กินแบบนี้เถอะ คบไปก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรอก คนแบบนี้ วันๆก็คงคิดแต่จะไปเที่ยวที่ไหนดี คงไม่คิดที่จะทำมาหากินอะไรหรอก เอ้า นี่เขาด่าขนาดนี้ละ ยังหน้าด้านนั่งอยู่อีกเหรอ ไปสิ ไปสิ
โถ่ย
พี่หลง พี่ก็อีกคนนึงนะ ทำไมถึงปล่อยให้ไอ้เนี่ยมาด่าแม่ตัวเองแบบนี้ได้ยังไง คราวหน้าถ้าเป็นแบบนี้อีก พี่เจอดีแน่ แม่คะ เราทานข้าวกันต่อเถอะค่ะ